อาจจะส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ ช้าไปหน่อย แต่ก็ตั้งใจมาบอกลาโปรไฟล์น้อง Tinn Tarin ค่ะ เราเคยใช้ชื่อโปรไฟล์เป็น Tinn Tarin เนาะ เพราะว่าน้องเป็น character หลักในจินตนาการในเรื่องแต่งเป็นส่วนใหญ่ของเราเลยค่ะ แต่เราก็ตั้งใจว่าจะไม่ซ่อนตัวเองเอาไว้หลังนามปากกาใด ๆ หรือ character ที่สร้างขึ้นมาอีกแล้ว เพราะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่ตัวละครและตัวละครในจินตนาการก็ไม่ใช่เรานะคะ เวลาจะนำเสนออะไรมันแอบรู้สึกขัดๆ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองยังไงไม่รู้ โปรไฟล์ของเราก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้เป็นชื่อจริงของเราเอง รัญ ธัญญรัญญ์ค่ะ เพื่อเป็นการส่งท้ายโปรไฟล์น้องติณณ์เราก็จะขอมาเล่าเรื่องราวของน้องติณณ์เอาไว้คร่าวๆแล้วกัน น้องก็คือ character ที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งเราเห็นเขาเป็นเหมือนลูกชายที่ถูกหล่อเลี้ยงอยู่ในความคิด และในขณะเดียวกันเขาก็คอยเป็นแรงผลักดันเรื่องราวในจินตนาการของเราด้วย ที่สำคัญคือ Tinn Tarin เป็น inspiration ที่คอยเตือนใจให้เราก้าวไปตามทางฝันตลอดเวลาที่ผ่านมา ไว้เราจะมาอัปเดตรูปโปรไฟล์ใหม่อีกที จะมี story กับตัวเองยังไง รอติดตามได้เลยค่ะ